ด้วยลักษณะนิสัยส่วนตัวที่มีความรักสุนัขอยู่แล้วทำให้พวกเขากลุ่มนี้มารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือน้องหมาจรจัด จากเหตุการณ์ที่สุนัขของเขาหายไปทำให้ภารกิจการติดตามน้องหมาของเขากลายเป็นการสานต่อเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น
ที่นั่นมันมีสุนัขที่เขาเอามาปล่อยกันเยอะ สภาพแบบอยู่กันแบบ จรจัดอะอยู่ตามซอกตามป่าอะไรเงี้ยไม่มีอะไรกินหรอกมาคุ้ยขยะกินอะไรเงี้ยมันก็เกิดแรงบันดาลใจกันว่าอยากจะทำอะไรขึ้นมาแล้วมัน ก็รวมกลุ่มจริงๆก็พวกกันหมดแหละ
กลุ่มคนใจหมาชื่อนี้ถูกตั้งเป็นชื่อกลุ่มฟังดูอาจเป็นคำที่ไม่ดีนัก แต่ความหมายที่คนกลุ่มนี้ต้องการจะสื่อคือการเข้าใจและเห็นใจน้องหมาโดยเฉพาะน้องหมาที่ถูกทอดทิ้งซึ่งนอกจากจะช่วยเหลือน้องหมาแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้ยังทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอีกหลายต่อหลายอย่างเพื่อช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า
อยากให้คนน่ะดูแลกันเองก่อน คนต้องสำคัญที่สุดคนให้คนดูแลกันพอคนดูแลกันแล้วเรามีความสุขแล้วเหลือก็แบ่งไปให้น้องหมา พอแบ่งไปให้น้องหมาปุ๊บพอน้องหมามีความสุขเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้เดี๋ยวนะหาว่าเราหากินกับหมาคือเราก็ตั้งไว้คนสัตว์สิ่งของคือเราอยากได้แต่ของเงิน ไม่ต้องมาเลยขอเป็นแรงคนกับของสิ่งของนั้นอย่างเช่นยาถ่ายพยาธิที่สามารถผสมกับอาหารได้ แล้วก็เดี๋ยวพอให้ครบ 7-8 ครั้งเดี๋ยว พอหมาเริ่มชินกับเราแล้วเราจะเริ่มโครงการทำหมันสุนัข ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนี่ก็เรากำลังจะหา สัตวแพทย์ประจำทีมนะแต่เราก็ยังไม่รู้จักใครอันนี้อาจจะต้องถามพี่เกียร์เพราะว่าพี่เกียร์เคยเลี้ยงสุนัขมาก่อนเขาจะรู้จักสัตวแพทย์มากกว่าผม
การทำอาหารไปเลี้ยงสุนัขนับหลายร้อยตัวถือเป็นกิจกรรมที่กลุ่มคนใจหมาทำกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยจะรวมตัวกันทุกวันที่ 20 ของเดือนซึ่งเป็นวันที่ทุกคนหยุดงานพร้อมกันรวมแรงร่วมใจประกอบอาหารหุงข้าว 15 กิโลกรัมพร้อมด้วยเนื้อบดตับบดและไก่บดนับ 10 ถุงปรุงให้สุกอย่างพิถีพิถันเพื่อให้น้องหมาจรจัดเหล่านั้นได้กินอาหารที่ดีบ้าง
พี่ป๊อปไปกับแฟนเขา ซื้ออาหารเม็ดไปแล้วหมาที่นั่นไม่กินเราก็เลยมาคุยว่า
กินไม่เป็น
ถึงเวลาเราต้อง เพราะว่าอาหารเม็ดจริงๆมันง่ายนะมันง่ายมากแต่ว่าเราต้องดูอุปสงค์อุปทานแหละเขาไม่กินน่ะเราก็ลองมาทำอย่างเงี้ยเหนื่อยหน่อยก็เลยใช้นัดวิธีก็วันที่20ตลาดริมน้ำหยุดล้างตลาดแล้วก็ มารวมตัวกัน ก็มีกิจกรรมด้วย ตั้งแต่เริ่มยันล้างหม้อครับ
จากการนำอาหารไปให้น้องหมาจรจัดหลายร้อยตัวนั้น ต้องเดินทางกว่า 10 กิโลเมตร ไปที่บ่อบำบัดขยะตำบลบึงน้ำใสอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งช่วงเวลา 6 โมงเย็นถือเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่น้องหมาจะออกมาจากรังและออกมากินอาหาร ซึ่งเราจะพบน้องหมาตั้งแต่ปากทางเข้าบ่อบำบัดขยะ โดยจะเริ่มผสมข้าวกับอาหารให้เรื่อยๆ มาตามทางจนสุดรอบบ่อขยะ ซึ่งน้องหมาแต่ละตัวก็กินอาหารด้วยท่าทางหิวโซ อีกทั้งลูกหมาตัวน้อยๆ ก็แย่งกันกินข้าวแทนนมแม่เพื่อประทังชีวิต
ถ้าเราทำอย่างเงี้ย ไปเลี้ยงอาหารหมาแต่ละครั้งอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่จบอ่ะก็เหมือนว่า หมามันก็ออกลูกออกหลานอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีการควบคุม ไม่ได้มีการคุมกำเนิดงี้ไงมันก็เหมือนเราต้องเพิ่มปริมาณอาหารไปเรื่อยๆอ่ะไม่จบไม่สิ้นอ่ะก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรายกระดับขึ้นไปเป็น ทำหมันควบคุมกำเนิดอะไรเงี้ยจะเอายังไงดีเพราะว่า ก็เหมือนแบบเราก็พยายามจะสร้างกระแสแต่ละเดือนอ่ะ อย่างตอนทำไปลง Facebook คนเห็นก็ไอ้กลุ่มนี้มันกำลังทำอะไรอย่างนี้อยู่ก็เริ่มมีคนสนใจบางคนไม่มีเวลาก็ ช่วยเป็นเงินบ้างหรืออย่างเอาข้าวมาบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมี แต่เงินมันก็ยังไม่พอถึงระดับ จะซื้อหยูกซื้อยาอะไรหรอกมั้งก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่า จะเอาไงอาจจะเริ่มต้นปีหน้าหรืออะไรเงี้ย
ถึงแม้จะนำอาหารมาให้เพียงเดือนละครั้ง แต่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอันมุ่งมั่นของกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่เรียกตัวเองว่าคนใจหมา